สมาคมครูอาวุโสจังหวัดสงขลา ร่วมรักษาเกียรติครูไทยให้คงมั่น ครูอาวุโส ร่วมใจสานสัมพันธ์ จับมือกันก้าวไปให้มั่นคง ยึดธรรมจักรคือมรรคมีองค์แปด ดอกลำดวนเหลืองสู้แดดตามประสงค์ สัญลักษณ์ของเราร่วมธำรง ให้ยืนยงเพื่อความรักสามัคคี สวัสดิการทั้งปวงล้นดวงจิต ดังญาติมิตรสู่สังคมด้วยศักดิ์ศรี ร่วมกิจกรรมเพื่อสืบสานประเพณี สุขภาพดีใจงามยิ่งสิ่งสำคัญ ทรงคุณค่ามันครบแสนอบอุ่น จิตเกื้อหนุนจิตอาสาสมานฉันท์ มารวมพลังครูสูงวัยใจเดียวกัน มารวมสร้างสรรค์มารวมตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน สมาคมครูอาวุโสจังหวัดสงขลา ร่วมรักษาเกียรติครูไทยให้คงมั่น ครูอาวุโสร่วมใจสานสัมพันธ์ จับมือกันก้าวไปให้มั่นคง ยึดธรรมจักรคือมรรคมีองค์แปด ดอกลำดวนเหลืองสู้แดดตามประสงค์ สัญลักษณ์ของเราร่วมธำรง ให้ยืนยงเพื่อความรักสามัคคี ยึดธรรมจักรคือมรรคมีองค์แปด ดอกลำดวนเหลืองสู้แดดตามประสงค์ สัญลักษณ์ของเราร่วมธำรง ให้ยืนยงเพื่อความรักสามัคคี มารวมพลังครูสูงวัยใจเดียวกัน มารวมสร้างสรรค์มารวมตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ใต้ดวงใจนั้นปวงชนทุกคนคือไทย แสงทองเหมือนทองของแม่ สิ่งเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม และฉันขอกราบคุณขอบคุณดวงใจ เป็นสายเลือดไทยในสายตาใจสัมพันธ์ รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย อยากเกิดชาติไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน เกิดใต้ตรงใดนั้นรวมชนทุกคนคือไทย แสนลาวในนามอีสาน ผ่านเรื่องตา ไว้มาโลกทองสวัย สินชาตินี้เตือนตน บรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงร่วมใจรักษากันมัน รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย อยากเกิดชาติไหนไหน